พอฝนหยุดแล้วใช่ไหม เขากระสิปูผ้าม่านบัดนี้เพราะว่าตอนแรกเขาบ่ปูเด้ เขากับเบิงฝนเบิงเชิงฝนก่อน ต้องเป่าได้พี่น้องเป่าไฟเป่าหยัง ว้าวพระเอกกินข้าวกับอะไรจ๊ะ อร่อยไหม อืม วันนี้มีแกง แกงไข่มดแดง จาก แม่ แม่อรไทยอ่าใช่แม่อรไทย มีก้อยไข่มดแดงด้วยนะอยู่บนรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาก่อนเออเดี๋ยวไปเอามาให้ อ่ะดูพระเอกกินข้าวก่อนนะคะทุกคน อ่ะฝากอะไรก่อน นี่อันนี้ก้อยไข่มดแดงจ้า
ป้าแจ๋วอ่ะ ใครทำมา
แม่อรไทย
อ๋อ
สกลนคร
เหมือนที่ป้าแจ๋วทำนะ
ใช่นี่ไง พี่น้องก้อยไข่มดแดงแม่อรไทยนะคะ
ผมกินให้ดูครับ
พระเอกชอบกินมาก
เมื่อกี้ชวนนางเอกนางเอกบอกว่ากินเลยเพราะว่ารีบแต่งหน้า
ใช่ อร่อยไหมนะ
อันนี้แซ่บมาก
อร่อยไหม
แซ่บ
อร่อยไหมแซ่บเลย
แซ่บเลยครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะคะทุกคนวันนี้ซอสแซ่บนะ
แซ่บหลายครับพี่น้อง ตอนแรกบอกนายเอกกินเลยต้องกินพร้อมกัน กินก่อนเลย เพราะว่า บนรถนางเอก กินหมูยอไปครับแวะซื้อหมูยอข้างทางหมูยออุบล แซ่บหลายครับผม ไม่อยากกินน้องอ่าไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงครับ พี่น้อง แซ่บหลายครับพี่น้อง นะครับ แสบว่ะพี่น้อง ไม่ไม่ไม่ เออไลฟ์ TikTok ด้วยว่ะ ว่ามาวางเลย ไม่อยาก
ฮะยัง ที่เอามาสองตัว ยานั้นมันที่มันลดราคา มันแค่สองเอ้ยร้อยร้อยแปดร้อยแปดสิบกว่าบาท คล้ายกันแต่เป็นเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง ได้ไหม ฮะ
ให้ตัวที่ซื้อมาแหละตัวเดียว ซื้อมาเลย
งั้นอันนี้เก็บก่อน
นี่อะไร
นี่นี่เฉย หาที่วาง ฮะ
คืออะไร
กล่องแต่งหน้าอะไร
อ๋อวางให้เลย
มันจะเปียกกันดิ นี่ไฟรถ งั้นเอาอันนี้ไปเก็บก่อนไอ้ตัวนี้ไปเก็บก่อน
ยังไม่ได้แชร์เลยเพจอะไรนะ
พีพีมิวสิก กะเพราพีพี เอาไหมอันเนี้ย ก็แกงเหมือนกันกันนี่
เอานี้วางไว้นี่เลยใครอ่ะ
เออวางไว้นะ
อันนี้อร่อยมากเลย อันนี้เธอซื้อมาเหรอ
ใช่กินเลย
อร่อยมาก
เหรอ
ไข่ปิ้งครับ อะไรอ่ะ ชอบกินนมเย็นเหรอ
Test
นมเย็นเหรอ
โหลดทดสอบ
อย่าลืมนะครับค่ำวันนี้เจอครับวันนี้ร้องเพลงใหม่ด้วยครับ
ขอน้อมกราบนมัสการพระเถรานุเถระ ขอคารวะ องค์บุรพาจารย์ ท่านอาดีตข้างต้นหลวงปู่นัน หลวงปู่ลีหลวงปู่หงพระอธิการอุทัย วนาโพ ของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระแก่ ในสิบโมงก้านพี่น้องวัดบรรทาน
ยังไม่ได้แชร์
พี่น้องวัดศรีมงคลบรรทานพี่น้องอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนม นี่คือกระแสเสียงจากเวทีทำการแสดงหมอลำแพรวพราวแสงทองในค่ำคืนวันนี้ครับ เนื่องในงานบุญอันยิ่งใหญ่ถือว่างาน พี่น้องมาทั้งรวมใจกันในเมื่อนี้ นั่นก็คืองานบุญประเพณีบุญบั้งไฟไทยบ้านตาล วันนี้เป็นหน้าที่ของลูกตาลูกหลานที่งานพระพราวแสงทอง พร้อมทั้งต้อนรับ พร้อมทั้งต้อนรับเทศกาล มหาสงกรานต์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เมื่อนี้พี่น้องมามวลมาเสือกันเป็นหน้าที่ของลูกหลานลูกหลานที่งาน นำกระวันข้อมูลข้อสื่อมาฝากพี่ต่อน้อง
ผมยังแชร์ไปไม่ได้เลยเน็ตค้าง
จากอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ส่งตรงมาหาพี่หาน้อง ถือว่าเป็นกิจกรรมประเภทดีๆที่พี่น้องจัดขึ้นทุกๆปี ในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับ
ไปเลย
แต่บางครั้งที่ผ่านมา ฝนฟ้าถือว่าบ่เป็นอุปสรรค ต่อลูกหลานที่งานแพรวพราวแสงทอง บุญบั้งไฟก็ต้องมีฝนเป็นธรรมดาถือว่าประสบความสำเร็จ ในประเพณีนี้ ลูกเต่าลูกหลานมาเห็นกับออนซ่อนหลาย ทางพี่ทางนครพนม
บอกเขาไปละ
เอาบุญบั้งไฟแต่หัวปี
เอ้า อะไรของพี่อ่ะ
ช่วงทางพี่น้องจังหวัดยโสธรป่านที่งานแพรวพราวแสงทองจะอยู่ในช่วงของพฤษภา ที่สิห่วมเอาบุญเดินหกกันในครั้งนี้ เราขอบพระคุณพี่น้องพี่น้องจับจองมองหาหมองนางเด้อ พี่น้องมองหาหมองนาง อุตส่าห์จองเสือ รับชมผลงานการแสดงของลูกเต่าลูกหลานที่งานแพรวพราวแสงทอง เมื่อนี้เช่นเดียวกันครับถือว่าเป็นในคอนเสิร์ตของทางล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น
แล้วตอนไปวางพี่หน่อย ไอตอนไปวางเขางงปะ
งง
เออ
ไม่ได้พูดเลย
แล้วเขารู้แล้วตอนนั้น
รู้แล้ว
บอกว่า
เสนอพี่น้องนิทานในทองเรืองในคำขึ้นมานี่
แล้วเขาว่าไง เขาว่าไง
ขอบคุณมาก
นิทานเรื่องหลงทางรัก
แล้วก็บอกว่าน้องเป็นคนเลือกให้
จากปลายปากกาอาจารย์จักริน
ฮะ
บอกว่าผมเป็นคนเลือกให้สภาที่เลือกไม่ค่อย
ไกลลา วันนี้รับชมผลงานการแสดงของลูกเต่าลูกหลานที่งานแพรวพราวแสงทอง
ก็บอกว่าตัวเองเป็นคนให้
ดูสอดแจ้งน้ำกันพี่น้องมาผลบอกเป็นอุปสรรคต่อลูกหลานที่งานอย่างแท้แน่นอน กราบขอบพระคุณพี่น้องและคณะกรรมการในการจัดงานทุกๆท่าน กราบขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดกสามารถหาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรทั่วประเทศไทย
มันไปมาเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน ผมมีปัญหากันเน็ตอยู่ตอนเนี้ย
พร้อมด้วยเครื่องดื่มโอทีสิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริง โอทีเอเนจีดริงสิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริง ผลิตภัณฑ์การแอนวานสกินแคร์ที่ไม่เหมือนใครรังสรรค์เพื่อผิวสวยของคุณ ตอนนี้ทางคณะกรรมการในการจัดงานโดยทางท่านผู้นำท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมทั้งท่านกำนันหรือว่าคณะกรรมการในการจัดงานทุกทุกท่านเข้าสู่หลังงานหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อย ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทางคณะกรรมการในการจัดงานพอบานประธานเมืองขึ้นกล่าวเปิดงานและแจ้งถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานเสร็จจากการเปิดการเปิดงานแล้วทางลูกเต่าลูกหลานสิเริ่มทำการแสดงเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอกราบเรียนเชิญครับ
หมู่บ้านพัฒนา อาชีพอิสระ ปลาร้าลือนาม งดงามน้ำใจ บุญบ้องไฟลือชื่อ ยอดฝีมือสารตุ่มไก่
เร็ว
กราบนมัสการพระพุทธโชติศาสนการ
อาหารเลย
เจ้าอาวาสวัดศรีมงคล เจ้าคณะตำบลท่าเรือตลอดถึงพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงทุกรูป กราบเรียนท่านประธานในพิธีในค่ำคืนนี้กับทางพี่น้องชาวบ้านตาลชาวอำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ได้รับเกียรติจากทางท่านสุภชัยโพสุ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ในพื้นที่ทางจังหวัดนครพนม มาเป็นประธานในการเปิดงานหมอลองหมอลำคืนวัน แก่กองไฟเปล่าหรือว่าในแพรวพราวแสงทองในค่ำคืนนี้ การซึ่งในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าพบกับกับผมเองจากหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนหน้าเก่า ปีไหนก็ได้ขึ้นมาอยู่นี่ละมาเป็นเวทีแห่งนี้
กินมา
ก็ถือว่าค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี กับพี่น้องชาวบ้านตาล
แต่แบบ
ได้มาจ้าง หมอลองหมอลำ
แม่ครับ
จ้างคอนเสิร์ตมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
ผักหวานใส่ไข่มดแดง
ในงานบุญบั้งไฟไทยบ้านตาลประเพณี
แซ่บบ่
การแต่ละปีนั้นก็จะมีหมอลองหมอลำคณะใหญ่มาตลอด
แซ่บหลาย
ปีนี้ก็เช่นเคยคือเก่า
สมกับที่หิวข้าวมาแล้วเรา
ก็ได้รับชมรับเบิ่งรับฟังกัน
หมูยอเหลืออยู่นะพี่บอยกินไหมจะปาดให้
การดำเนินการผมก็ฝาก
ครับผม อะไรครับ
ฝากเข้าสั้นๆ
หมูยอ
อ๋อได้ได้
ว่า ดูแลช่วยกัน บ้านตาลเคยรักษาแชมป์มาอยู่ตลอดแชมป์แค่ไหนกัน แชมป์ของมีการทะเลาะวิวาทกัน
หมูยอถ้าอยู่
นั่งใส่แล้วกันโอ้แล้วเป็นเพื่อนบอกว่าการดำเนินการรักษาช่วยกันเด้อ บ้านไก่บ้านไก่พี่น้อง ทางไก่ทางไก่ แต่ละปีนั่นก็ตื่นเช้ามากก็ได้ยินเสียงชมเชย ทั้งยางขึ้นรถพร้อมทั้งย่องพร้อมโอ้ยไปฟังหมอลำบ้านตาลบริลุกจับเกลือ นั่งจนเจ็บก้น เพิ่นก็หยอกกัน
เพจพีพีคือ
ดังนั้นท่านจะหยอกกันกลางไปทั้งนอกวัด
ชื่ออะไร
ไปพุละหยอกกันทางในบ้าน
แต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
อย่ามาหยอกอยู่ในวัด
เน็ตมันไม่ได้
มันมาเอาบุญเอาบุญแล้วก็ทำบุญน้ำในเด้อ มันมาว่าแล้วโอ้ไปเอาบุญบ้านตาล
แม่กินข้าวหรอบอก
มาเอาบุญบ้านตาลมาได้ไปฟังหมอลำก็เอาบุญนะเบิ้ง บาทร้อยแปดบาทวันเกิดกับอุปกรณ์น้ำบุญแหน่ หรือว่าบาทประจำวันเกิดอะไร ต้นไม้สวรรค์ ผมได้ข่าวว่าไม้สวรรค์ก็สิมาแจกเลย เตรียมไว้แหน่ ไม้สวรรค์นี่กับ ไม้สวรรค์กับไม้ละยี่สิบบาท จะไปเอาเงินเหรียญนี่ใส่แล้วช่วงหัว ร่วมทำบุญน้ำกัน ในค่ำคืนนี้ อาในโอกาสนี้ก็ถือว่าทางท่านประธาน ถือว่าขึ้นมาแล้วมาทางด้านหลังเวทีแล้ว ขึ้นมาก่อนเนี่ยก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหว้าท่านยงยุทธปาทา หัวเรือใหญ่ ของตำบลนาว่าของทางบ้านตาดน้ำ จากซึ่งมาฮอดแล้วนี่ครับ การในโอกาสนี้ก็เพื่อผู้เป็นการเสียเวลาทางท่านประธานมาจะบอกยาวเลยเด้อ ไอ้ผมบอกกันเครื่องชั่วโมงกันยังมาได้เศร้ายังไม่ได้ขึ้นมาเลย ในตอนนี้ก็เรียนเชิญทางท่านประธานในพิธีกับท่านสุภชัยโพสุ ที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็ในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญ กับประวัติทางคณะผู้นำคดีผู้ใหญ่บ้านอบต ที่อยู่ในบริเวณวัดนี่ล่ะเชิญเชิญทุกท่านครับ มาแล้วครับ ผู้ใหญ่ใจดี ไปทางไหนกับพ่อจะกันจังสี่ล่ะท่านมามีมีงานบ้านตาดต้องเห็นกันด้วย แต่คุณว่าผู้ใหญ่ใจดี
ขออนุญาต control ปิดไฟหน้าเวทีให้หน่อยครับ มันเลี่ยงตา
สวัสดีครับ เรียนเชิญครับคณะผู้นำคำตาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าท่านท่านประธานก็มาถึงแล้ว ถ้า
โอ้ยโทรศัพท์ก็จะแชร์ได้
มีงาน มีงานต่อด้วยครับ ดังนั้นในค่ำคืนนี้ หากว่าทางคณะผู้นำเราอยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้ก็เรียนเชิญ
มีสองจอมาบอก
ครับที่ขึ้นมาแล้วนี่ก็
นะ อ้าว
เรียนเชิญครับ
เอาตับมาสิเนี่ย
ทางท่านผู้ใหญ่ แดงร้อยนางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้า มาแล้วครับ สวัสดี มาถึงแล้วในตอนนี้ ท่านแรกก็ ผู้เจ้าหน้าที่รักษาความสงบท่านกิติภูมิ ภูพัฒน์สิริครับ มาแล้วเจ้าหน้าที่รักษาความสงบ ท่านที่สองท่านบุญชัยวงศาเนา สบตหมู่แปด มาแล้วครับ
กินข้าวอ่ะ
ผู้ใหญ่บัวบอลนะที่มาพบผู้ใหญ่
น้อย
อร่อยไหม
บ้านหมู่ที่เจ็ด
ข้าว
ท่านวิรพรวงศาเนาหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าเก่า
อันนี้ของใคร
ท่านชัยพรวงศาเนาครับผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดครับ
อันนี้แกงแม่
หมู่เก้าครับ
เหรอแม่เอาอะไรเอามาให้แล้วก็อันนี้ทำไมไม่แกะล่ะ
เร็วว่าเป็นกำนัน
ของใคร ปลาหมึก
ท่านสถิตใจสการเดชครับสจ
ช้อน
เขตพื้นที่ของทาง ตำบล บ้านเขียว ท่าเรือ
อ่าอ่าเดี๋ยว
ตำบลเหล่า
เอาอันนี้
นาว่า มีหมู่บ้าน
อร่อยจัดดู
ท่านสุริยันบุตรจันทร์ครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาว่าอยู่สูงหน่อย คนตัวต่ำ ผู้ใหญ่คำแพงน้อยนางก็แนะนำตัวไปแล้วครับ ท่านถัดมาตอนนี้ท่านจะเป็นอะไรครับ
เอาน้ำนะ เอาน้ำคน
ขอให้ท่านเสนอตัวเองครับ
เอาน้ำ
ผมสจกรตันแดนนรังสีสมาชิกสภาเทศบาลนครพนมเขตอำเภอศรีสมานครับ
ครับมาแล้วครับสจก็มาด้วย ที่ข้างๆผมนี่ก็แนะนำตัวไปแล้วครับท่านยงยุทธปาคานายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาว่า ถือว่าค่ำคืนนี้ครบ ทุกท่าน ในส่วนมากับผมเอง
อร่อยไหม ไข่ปิ้งได้ไหม
คนหน้าเก่าก็ได้ปีไหนก็เบ้าอยู่จังซี โอ้กำนัน เออ ก็ยังบ่มากับกำนันไว้
วันนี้อะไรกับพี่เหรอ
คือที่ลูกก็ได้หรอกแต่กำนันผู้แก่
ยังบ่ฟื้น
เออ เอาไปได้ในศาสตร์กับตุ้มปู่ไว้แต่กังเย็นน่ะผู้นี้ก็จะบอก
เปียกเบิด
อยากเปิดไปกินตมแล้ว
โอ้ดีเนาะ
อย่าปวดไปเว้นไหล
นะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับในโอกาสนี้ก็จะเรียนเชิญทางท่านประธาน ได้พบปะกับพี่น้องชาวอำเภอนาว่า ชาวอำเภอใกล้เคียงจังหวัดนครพนม ก็จากนั้นก็จะเป็นการเปิดหมอลำในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
เรียนท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม
เอาตังค่าร่มไหมยัง
เขตอำเภอนาว่านะครับท่านสจสฤษดิ์โมธรรม
ยังยัง เดี๋ยวนั่งหาเอา นั่งเป็นผู้ถือเงินอยู่แล้ว นั่งเป็นผู้บริหารเรื่องเงินอยู่แล้วตรงง
ขอเชิญ
นั่งเป็นคนรับตังค์อยู่แล้ว
เชิญสจในสมสฤษดิ์ สฤษดิ์นวธรรมอยู่นาทม
ไม่เขา
สฤษดิ์ไตรการเอกอยู่ที่
เสียนุชนั่นน่ะไม่รู้เลยอะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรบอส
อยู่ที่อำเภอนาว่าต้องขออภัยครับ
เคเครดิตดีเสียนุชน่ะ
ก็เป็นทีมงานเดียวกัน ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
บอกว่าเป็นลูกน้องบอสแค่นั้นแหละ
นครพนมเขตอำเภอศรีสงครามท่านสจทันใจน
ก่อนจะถึงมือแพรวพราวก็ต้องผ่านมือนุชซี่ก่อนละเนาะ เงินเจ้าภาพ
อะไรบอส
รังสี
อ๋อ
ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนาว่า
แล้วก็ไม่ถึง
ท่านยงยุทธปาทา
หมดก่อน
<laughs> เงื่อนเลยเนาะ
ขวัญใจคนเดินของพี่น้องชาวตำบลนาว่าของพวกเรา
จ่ายทีมงานค่ะ
อะไร
ท่าน
เงิน
ผู้ใหญ่บ้าน บ้านตาลทั้งสี่หมู่บ้านนะครับซึ่งก็มีท่านผู้ใหญ่กำแพง
กูที่จำแล้วตัวบอกลูก
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะชมได้สองวันนะ
น้อยนา ท่านผู้ใหญ่
แม่วันเอามาฝากนะเพิ่นเมื่อก่อนเนี่ย
หลายท่านผมจำชื่อไม่ค่อยได้
ไม่เอาให้บอก
ผู้ใหญ่แมว
มันฝนตกป่ามันมาแม่
เนาะ
อืม
เอาผู้ใหญ่ทุกคนนั่นแหละ
แมวละไทย มาฝากไว้
อืมเหรอ
แล้วก็อบต
แพ้วในเด้อว่าสั่นมันว่า
ของ
มันฝนตกแห้งแล้วสิเมื่อเบิ่งในกลุ่มปิดเอาดอกแล้ว
บ้านตาลเราทั้งสี่หมู่บ้าน
อ่ะ
ว่า
แล้วที่ตัวแต่แม่ขอบคุณแม่อรไทยนะคะ
พี่น้องชาวบ้านตาลทั้งสี่หมู่บ้านตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพครับ
นะคะ
วันนี้ก็ได้ดูข้างหลังเวทีแล้วว่าหมอลำมีความพร้อมที่จะแสดง
สอน ที่กินแล้วแม่
ก็ให้บุญใหญ่แห้ง
แล้ว นะครับฉะนั้นผมจึงได้กำชับท่านพิธีกรว่า
รถแห่สามคัน
ของใคร
วันนี้เราพูดสั้นๆไม่พูดยาวนะครับเพราะเราเข้าใจว่า
อันนี้ของใครอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้
พอตังค์ได้บ่
ด้วยความรักความสามัคคีของพี่น้องบ้านตาลทั้งสี่หมู่บ้านครับ
อาตากระดิก รู้ไหมยืนไหม
บอกกินแล้ว
จึงเกิดมีบุญบ้านตาล บุญบั้งไฟไถบ้านตาลเราเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่ผ่านมา
จ้ะ
ฉะนั้นปีนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ใส่งัดใช่นะ
พี่น้องชาวบ้านตาลเราทั้งสี่หมู่บ้านได้ลงขันกันได้เสียสละ
เลยลูกไล่
อืม
คนละเล็กคนละน้อย
ดีครับบอกเนี่ยไม่ผิดลูกไส้
นะครับจ้างหมอลำคณะใหญ่คณะหมอลำชื่อดังคณะแพรว
ตอนเมื่อ เรียนต้องการบ้านยันบ่มีรถอะ
แพรว
ต้องบอกให้มีหนามบ่เตียว
แสงทองแพรวพราว
เฮ้ยยังก่อน
แพรวพราวแสงทอง
เออ
เออเขาบอกคนละแนวกัน
บักอื้อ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 
อ่านได้ว่าแสงทองแพรวพราว
ท่านโอนไปซอยแล้ว
มันไม่อย่างแค่
โอนไปแล้วพันหนึ่ง
แพรวพราวแสงทองนะครับ
นั่นบอกมูอีออยลี่
ซึ่งเป็นหมอลำชื่อดังที่พี่น้องเรานิยมมาก
เพราะล่ะ
แต่ว่าบังเอิญก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงฝนตกอย่างหนักผมก็ภาวนาภาวนาในใจว่าให้ฝนหยุดเถอะเพราะพี่น้องเราตั้งตาที่จะมาชมหมอลำกัน
หมูยอบอส ชิมดูไหม ชิมดูไหม ชิมไหม
เป็นยังจะคนไปตกในสวนยางไปตกในสวนทุเรียนไอ้ผู้แก้วในผู้นี่
แต่ว่าทางคงไม่กินอ่ะมันกินหวายปะ มันจะ
ก็ตกจักเรืออยู่หุ่น เอ่อปัจจุบันมันตกอยู่คู่มือมันเท่าไหร่
หวายรู้จักหวายไหม หวาย
นะ
รู้ไหม กินอยู่ใช่ไหม
เอา
ไม่กินแล้ว
ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับผม
หวาย
ได้พูดกับพี่น้องบ้านตาลตลอดเวลาว่า การบุญบ้านตาลทีไร ถ้าพอเชิญผมผมจะเครียด
แม่สวัสดีค่ะ
นะครับ เอ่อถ้าพี่น้องเชิญผมก็มา
แม่ขอถ่ายหน่อย
นะครับขอแต่พี่น้องบังคับผมมาเพราะผมมีความรู้สึกว่าผมมีความรักและ
ได้ค่ะแม่
นะครับมาครับ
ผูกพันกับพี่น้องบ้านตาล
แสบทุกวันตาแสบทุกวัน
เสมือนบ้านตัวเอง นะครับมีงานไหนที่พี่น้องบ้านตาลบอกมีงาน
ตาเสียตาเสียทุกวัน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนคืนไหนไม่ได้ดูคืนนอนไม่หลับ
ไหนที่พี่น้องกาวพี่น้องกาวผู้แก้วบอกมาโบมี
ขอบคุณค่ะแม่
มาตะวันม่วงมาแม่มาจากเออวันม่วง
มีใครจะสอบได้สอบตกจะเป็นส
ค่ะ
มาคนนี้สวย
สไม่ได้เป็นสส
อ่
กว่า
ไม่เกี่ยวครับเพราะการที่ผมมาหาพี่น้องชาวบ้านตาลมาเพราะความเป็น
า
แม่รู้จักทุกคนเลยในนี้
ครูแก้ว มาเพราะความเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง
นี่ชื่ออะไรครับ
เอ
กับพี่น้องชาว
น้องก้อย
แม
บ้านตาลและคนใน่บ้าน
เพราะว่าแม่ยังไม่ได้งด
ตลอดเวลาครับ นะครับยี่สิบสามสิบปีแล้ว
ซื้อทุกวัน
ซื้อทุกวัน
อยู่กับพี่น้อง
ดูทุกวันทุกคืน
ยังจะบอทันมี
แม่เดี๋ยวกำลังไลฟ์สดอยู่เห็นไหมเนี่ยเออ
ยังบ่ทันได้เป็นลูกเขยบ้านตาลเพราะนั้นได้โดยดีนะ
ขอบคุณนะคะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับ
ให้ถ่ายหน่อยเอา
ก็ยกยกกับหาเอาแต่ผู้เดียวก็
ถ่ายหน่อยหน้าแม่ก็ตามดูตามดูตลอดไม่ยอม
โอ้ขอบคุณครับ
พี่น้องที่เคารพครับ
นอนเลย
ก็ต้องขอขอบคุณในความรักความสามัคคี
แต่โทรศัพท์แม่มันก็เก่าแต่อยากได้แม่เป็นครูเกษียณ
ของพี่น้องบ้านตาล
ไม่มา
ว่าง
ขอบคุณในความมีน้ำใจของพี่น้องเราครับจึงเกิดมี
ว่างไม่มีงานทำ รหัสเดี๋ยวเดี๋ยว
โดยเฉพาะแล้วท่านนายกยงยุทธ
พ่อก็ไม่ว่าอะไรพ่อก็เป็นผอเกษียณ
ยงยุทธมาทานะครับ
อ๋อ
แม่ก็รอง
ทั้งสองวันที่ผ่านมานี่
เกษียณเหมือนกันเจ็ดสิบสอง
ดูแลพี่น้องตลอด
ว้าวเจ็ดที่สองยังแข็งแรงอยู่แม่
นะครับวันนี้ก็จ้างหมอลำซิ่งด้วยเงินตัวเองนะครับ
ผมแม่กับไป
ผมเป็นเงินตัวเองเงินเมีย
อ่า
เออเมียขายสิ้น เมียขายสิ้นครับขอน้ำเมียเมียใจดีครับก็เอาเงินให้มาจ้างหมอลำ
ให้ไพ่เบิ้งลูก ได้ไหม
สองหมื่นบาทให้พี่น้องเราได้สนุกสนานกัน
ได้ก็แม่
อย่างที่ท่านกำนัน
ผู้ชายผู้ใดเบิ่งลูก
อดีตกำนันของพวกเรา
คืองามแท้ยังเด็ด
ท่าน
อ่า
ยกมา ได้พูดแล้วว่า
รักรักรักนะรัก
เอกลักษณ์
ขอบคุณค่ะ
นะรัก
ของพี่น้องบ้านตาลของพวกเรา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะ
เอฟ ซี
วัน
เอา
น่ารัก
เมื่อไหร่ไหนไม่
บุญกี่วัน
มาก
ได้ดูนอนไม่
กี่ปี
เดี๋ยว
หลับหรอก
จ้าแม่
เจอกันนะแม่นะ
ไม่ว่าจะเมาขนาดไหนก็ตามแต่ว่าไม่เคย
กินข้าวเด้อแม่กินข้าวเด้อ
ไม่น่าล่ะ
ทะเลาะ
ค่ะ
ไม่เคย
กลับบ้านไปถึง
มีปัญหากันเนาะเอ่อตอนเว้นกับบ่ได้
ฮะ
แอบอยู่
เลยตีตัวเออก็เลย สี่
แม่ดูตลอด
สี่นายกนายกก็อะไร
แม่จะตั้งโทรศัพท์ไว้แม่จะดู
นะครับ นายกบอกว่าขอพี่น้องลูกหลานเราก็ไม่มีปัญหากัน
นอนคนละเตียงกับพ่อ
นี่เพราะว่าอะไรครับเพราะนอกจากความสามารถของท่านนายกแล้ว
<laughs> น่ารักเนาะ เราคนละเตียงกับพ่อ
ก็เพราะความสามารถของท่านผู้ใหญ่บ้านเราทั้งสี่หมู่บ้านดูแลลูกหลานดูแล ลูกหลานของพวกเราเป็นอย่างดีอบรมกันมาเป็นอย่างดีนะครับพ่อแม่ญาติพี่
แม่บอกอายุเจ็ดสิบสองนอนคนละเตียงกับพ่อเพราะว่าแม่ดูหมอลำ
ไปไอ้อะไรของไทยแม่ก็ไปก็ยกเลิกแม่ก็กลับบ้าน
น้องลูกหลานจ้างหมอลำใหม่มวน จ้างหมอลำสิ่งไม่เต้น ขึ้นเก่าหมอลำลำวงยอดยุค
ไม่ได้เลย
ไม่
ขนาดอยู่บ้านม่วงไกลนะน่ะ
ไม่มวนเป็นบ่ ผมเองครูแก้วเมื่อคืนนี้ก็มาเหมาลำวงไป
แม่แม่
รอ
สามพันบาทครับลองเพลงสี่เพลงนี่แหละครับลองเพลงสี่เพลงดังนั้นวันนี้ก็ได้มาร่วมสนุกสนานกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณพี่น้องบรรดาครับที่ได้รักและสามัคคีกันจนเกิดการ บุญบั้งไฟไทยบ้านตาลประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทุกคนแล้วก็ต้องพูดว่าเอาไปมาใช่ไหม ไม่พูดแล้วทำเนี้ย
จนเกิดเกิดขึ้นจนได้
ก็เดินก่อน เขาก็งง
อะไรนะ
วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับถึงเวลาที่พี่น้องต้องชมหมอลำแล้ว
ไม่พูด
ผมก็อยากจะชมหมอลำเหมือนกัน
เอาไปวางก็เดินออกไม่เอาเพราะ
นะครับที่ขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่น้องทั้งหลาย
ไม่ได้พูดป่ะผมไม่พูด
แล้วก็รู้ไปแล้วเหรอ
เปิดการแสดง
ไม่รู้
อ้าว
หมอลำ
ต้องเดินกลับไปย้อนตัวใหม่อีกรอบ
คณะ
เอาทำข้าวลงมาในนี้ทำไม
แพรวพราวแสงทองนะครับ
กระจกจกกินเลย
ในงานบุญประจำปีนะครับบุญบั้งไฟไทยบ้านตาลประจำปีสองพันห้าร้อย
ก็กินสองคนไม่ได้ให้ใครกิน
หกสิบแปด ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
มันเหลือไง
เป็นแล้วในอ่ะ
ครับ
ไข่มดแดงเต็มหัวเลย
รับชมครับ รับจองครับรับจองผู้นำ
ก็ วันนี้ร่วมบริจาคค่าหมอลำตามคำขู่ของนายกยงยุทธครับ ขู่ผมตั้งแต่เมื่อคืนนี้บอกว่าพรุ่งนี้ ขอบอกขอสองขอหนึ่งหมื่นบาทไม่งั้นก็บอกขอหาหมื่นเนี่ยมันแล้วนะ อ้าว
พี่น้องคือเบิ่งดี
หนึ่งหมื่นนี่แหละเนาะเอาหนึ่งหมื่นในกาแฟมาอ่ามามาบอกเอาเชิญขอใจเย็นครับ
มาแล้วไอ้ลุง
เอาครับ รับซองจากท่านประธานในพิธีนะครับตรงนี้ครับ
อันนี้ไม่กินนะกินไม่ออก แต่บางคนได้กินแต่อย่างเงี้ยกินแต่กินไม่ออกไม่เคยกิน
สื่อมวลชนครับ
ไม่กลัวแต่มันจะสะดุ้งนิดนึง
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีมอบให้หนึ่งหมื่นบาท
ไม่ละไม่ละ
ผมต้นงานบุญเกิดที่
ลืม
ไปในบ้านตา
วันนี้ด้วยอย่าลืมบอกไม่ใช่ไม่ใช่
ตัดเข้ากลุ่มปิดนะคะทุกคน
ทางผมเองในตัวแทน
เมื่อวานนั้นไม่ได้แต่งตัวมันไม่สวยเอาวันนี้
ทุกคนตัดเข้ากลุ่มปิดนะคะ
ด้านผู้นำท่านนายกก็กราบขอบพระคุณท่านสุรชัยโกสุมอย่างสูงครับที่
ดูอ่าเขากินข้าวแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ
ร่วมในการนำค่ำคืนนี้และก็ยัง
อ่ะทุกคนไล่หลับบอกกองไง
สมทบงานบุญหนึ่งหมื่นบาทครับ
เขาไล่แล้วค่ะไล่แล้วแล้ว
วู้